ตารางคะแนน VNL วันที่ 3 มิถุนายน 2566 เวลา 6 นาฬิกานะครับ อันดับ 1 โปแลนด์แข่ง 3 ครั้งนะครับ ชนะถึง 3 ครั้งเลย อันดับที่ 2 นะครับตุรกีแข่ง 2 ครั้งชนะ 2 ครั้งนะครับ อันดับที่ 3 ญี่ปุ่นนะครับ แข่ง 2 ครั้งชนะ 2 ครั้ง อันดับที่ 4 เยอรมนีนะครับ แข่ง 3 ครั้งชนะ 2 ครั้งแพ้ 1 ครั้งนะครับ อันดับที่ 5 จีนนะครับ แข่ง 2 ครั้งชนะ 2 ครั้งนะครับ อันดับที่ 6 อเมริกานะครับ แข่ง 2 ครั้งชนะ 2 ครั้งนะครับ อันดับที่ 7 โดมินิกันแข่ง 3 ชนะ 2 นะครับ อันดับที่ 8 บัลแกเรียนะครับ แข่ง 2 ชนะ 1 แพ้ 1 นะครับ อันดับที่ 9 บราซิลนะครับ แข่ง 2 ชนะ 1 แพ้ 1 นะครับ อันดับที่ 10 แคนาดา แข่งไป 3 นัดแล้วนะครับ ชนะ 1 แพ้ 2 นะครับ เช่นเดียวกับไทยนะครับ แข่งไป 3 นัด ชนะ 1 แพ้ 2 นะครับ อิตาลีนะครับ แข่ง 3 ชนะ 1 แพ้ 2 นะครับ เซอร์เบียแข่ง 2 แพ้ 2 เลยนะครับ โครเอเชียแข่ง 3 แพ้ 3 นะครับ แล้วก็เกาหลีแข่ง 2 แพ้ 2 นะครับ จะเห็นได้ว่าถ้านัดที่ไทยเจออิตาลีนะครับ ไทยชนะอิตาลี ตอนนี้ไทยเราก็น่าจะอยู่ 1 ใน 6 นะครับ ส่วนอิตาลีก็น่าจะหล่นลงไปข้างล่างนะครับ เห็นว่าคราวนี้นะครับ ทีมแข็งๆอย่างอิตาลี เซอร์เบีย บราซิลนะครับ ต่างก็พ่ายแพ้นะครับ เลยทำให้อยู่ช่วงท้ายๆของตารางนะครับ ทีมที่น่าจับตามองนะครับคือโปแลนด์นะครับ คราวที่แล้วโปแลนด์อยู่อันดับที่ 13 นะครับในการแข่งขัน VNL 2022 มาตอนนี้นะครับ 3 นัดแรกนะครับ โปแลนด์ชนะหมดนะครับ เลยทำให้โปแลนด์เป็นอันดับ1นะครับ ส่วนตุรกีนะครับ คราวที่แล้วได้อันดับ 4 นะครับ ตอนนี้อยู่อันดับที่ 2 นะครับ แล้วก็ส่วนทีมที่สตาร์ทได้ไม่ดีนะครับ อย่างเช่นอิตาลีนะครับแชมป์เก่านะครับ มาคราวนี้อิตาลีแข่ง 3 นะครับ ชนะเพียงแค่ 1 เลยอยู่อันดับที่ 12 นะครับ อิตาลีขาดอิโกนูคนสำคัญไปนะครับ มาอีกทีมหนึ่งคือบราซิลนะครับที่ขาดกาบี้นะครับ แข่งไป 2 ชนะ 1 แพ้ 1 เกือบแพ้ไทยด้วยนะครับ เลยทำให้อยู่อันดับที่ 9 ทีมที่ 3 นะครับเซอร์เบีย คราวที่แล้วอันดับที่ 3 นะครับ คราวนี้แข่ง 2 แพ้หมดเลยนะครับ ไม่มีบอสโควิดนะครับ ตอนนี้อันดับก็เลยอยู่ที่ 13 ทั้ง 3 ทีมนี้จะสามารถขึ้นมาอยู่เหนือหรือว่าอยู่อันดับ 1-3 อีกครั้งได้หรือไม่นะครับ ก็น่าติดตามชมนะครับ เรามาดูคะแนนอันดับโลกกันนะครับ ranking อันดับโลกหลังแข่ง VNL ผ่านไปจนถึงวันที่ 2 แล้วนะครับ อันดับที่ 1 นะครับก็เป็นบราซิล ก่อนแข่ง VNL 2023 นะครับ บราซิลอยู่อันดับที่ 3 นะครับ มี 373 คะแนนนะครับแล้วก็มาแข่งใน VNL 2023 นะครับได้คะแนนเพิ่มมานิดเดียวนะครับ แต่สาเหตุที่เลื่อนมาอยู่อันดับ 1 แทนเพราะว่าอันดับ 1 อันดับ 2 เลื่อนลงไปนะครับที่2นะครับเซอร์เบีย คะแนนณปัจจุบันนะครับ373 คะแนนก่อนแข่งนะครับอยู่อันดับที่ 1 มี 392 คะแนนนะครับ ที่ 3 อิตาลีก่อนแข่งนะครับอยู่อันดับที่ 2 มี 391 คะแนนณปัจจุบันนะครับมี 371 คะแนนนะครับทั้ง 3 ทีมนี้มีการสลับกันนะครับแล้วก็คะแนนก็ เปลี่ยนลดหลั่นกันไปส่วนอันดับ 4 นะครับคงเช่นเดิมก็คืออเมริกานะครับ ก่อนแข่ง VNL 2023 นะครับมี 353 คะแนนณปัจจุบันมีคะแนนเพิ่มขึ้นอีกนิดนึงนะครับเป็น 366 คะแนนอันดับ 5 เช่นเดิมนะครับคือจีนก่อนแข่งมี 345 คะแนนณปัจจุบันมี 349 คะแนนนะครับได้เพิ่มขึ้นมานิดนึงอันดับ 6 เช่นเดิมนะครับคือญี่ปุ่นก่อนแข่งมี 319 คะแนนณปัจจุบันมี 321 คะแนนนะครับอันดับที่ 7 ตุรกีนะครับเช่นเดิมก่อนแข่งมี 299 คะแนนนะครับณปัจจุบันได้คะแนนเพิ่มขึ้นมาเป็น 313 คะแนนนะครับอันดับที่ 8 นะครับเป็นรัสเซียเช่นเดิมนะครับคะแนนไม่มีการเปลี่ยนแปลงเพราะว่าไม่ได้เข้าร่วมการแข่งขันนะครับอันดับที่ 9 โปแลนด์นะครับคราวที่แล้วก่อนแข่งนะครับโปแลนด์อยู่อันดับที่ 10 ณ ปัจจุบันนะครับชนะต่อเนื่อง 3 นัดซ้อนนะครับก็เลยเลื่อนอันดับขึ้นมาเป็นที่ 9 นะครับ อันดับที่ 10 นะครับโดมินิกัน ก่อนแข่งอยู่อันดับที่ 9 นะครับณปัจจุบัน หล่นลงไปอยู่ที่ 10 นะครับ อันดับที่ 11 เบลเยียมนะครับก็คงเช่นเดิมนะครับคะแนนยังไม่เปลี่ยนแปลงเพราะยังไม่มีการแข่งขันนะครับอันดับที่ 12 เยอรมนี ก่อนแข่ง VNL 2023 อยู่อันดับที่ 13 นะครับปัจจุบันเลื่อนขึ้นมาเป็นอันดับที่ 12 นะครับอันดับที่ 13 เนเธอร์แลนด์นะครับมี 226 คะแนนนะครับก่อนแข่งนะครับอยู่อันดับที่ 12 มี 233 คะแนนนะครับ คะแนนก็ลดลงมานิดนึงส่วนอันดับที่ 14 นะครับประเทศไทยนะครับมี 210 คะแนน ก่อนแข่ง VNL 2023 นะครับอยู่อันดับ 15 มี 207 คะแนนนะครับได้เพิ่มมานิดนึง อันดับที่ 15 แคนาดาก่อนแข่งอยู่อันดับที่ 14 นะครับหลังแข่งณปัจจุบันอยู่อันดับที่ 15 ก็คือแพ้ไทยแล้วก็มีการสลับตำแหน่งกันนิดนึงนะครับส่วนอันดับที่ 16 นะครับเป็นบัลแกเรียคะแนนก็อยู่ 198 คะแนนเรามาดูเกาหลีใต้นะครับก่อนที่จะแข่ง 2023 นะครับอยู่อันดับที่ 23 ตอนนี้หล่นไปอยู่อันดับที่ 25 แล้วนะครับหลังจากแข่งกับไทยแล้วนะอันดับจะเปลี่ยนแปลงหรือเปล่านะครับก็ลองดูและทีมสุดท้ายนะครับโครเอเชียน้องใหม่ VNL 2023 นะครับก่อนแข่งนะครับมีอันดับ 27 นะครับ131 คะแนน ณ ปัจจุบันวันที่ 3 มิถุนายน 2566 นะครับ โครเอเชียอยู่อันดับที่ 30 มี 124 คะแนนนะครับ จะสังเกตเห็นว่าทีมที่ไม่เข้าร่วมการแข่งขัน คะแนนจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ อันดับก็จะขึ้นจะลงก็อยู่ทีมที่อยู่ด้านบนและด้านล่างนะครับ ว่าเขาจะมีการขยับอย่างไรนะครับ อย่างเช่น ทีมเบลเยียม ทีมรัสเซียนะครับ ก็ท้ายนี้นะครับก็ฝาก กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจนักกีฬาคว้าชัยมาฝากเรากันนะครับ